สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม Birdgaming Channel ในเกมของ The Last of Us สอง หรือฝ่าวิกฤตวันสิ้นโลกปีสองนะฮะ เรายังรอบ part ก่อนเราเจอความตายไปหลายรอบมากเลย เดี๋ยวรอบนี้เราจะตั้งใจเล่นแล้ว รอบนี้เราตั้งใจเล่นแล้ว
It's here.
ที่นี่แหละมาเร็ว
Come on.
How's the arm?
แผลเป็นไงบ้าง
Hurts.
เจ็บแต่ซี่ ถามได้ เออ
This way.
ไม่น่าถามเลย กระโดดไปดิ กระโดด กระโดด
This is the one.
หลังนี้ เล็บ โอเค อ้าว แม่ แม่ตาย
Oh, thank God.
โอ้ ขอบคุณพระเจ้า
Did she do this?
แม่ทำเหรอ
I just tried talking to her.
ผมก็แค่พยายามจะพูดกับแม่
I tried to make her understand.
พยายามให้แม่เข้าใจแต่ แต่แต่แม่แม่เขาเอาแต่ตะคอกผม
But she... She just kept yelling. She started chasing me.
แล้วแม่ก็วิ่งไล่ผม
I tried to make her stop.
ผมพยายามให้แม่หยุดแต่ว่า
Pushing her off of me.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
She hit the table.
แล้วแม่ก็ล้มไปชนโต๊ะ
Listen.
ฟังนะ
You were defending yourself.
เธอแค่ป้องกันตัวเอง
You did nothing wrong.
ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
It's gonna be okay.
ทุกอย่างจะไม่เป็นไรฉันสัญญา น่าเศร้า แม่วิ่งไปชนหินตาย แม่ตาย
Come on.
ใช่ไปเถอะ เดี๋ยวพวกนั้นจะเดี๋ยวมันเกิดสงครามไงระหว่างสองสองกลุ่ม
Hey, kid.
ตอนนี้ต้องรีบหนี ว่าไงเจ้าหนู
Come on.
ไปกัน จริงๆเล็บเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชาย แต่ว่าพอดีนางโกนหัว
Here. Yara, I...
ยาร่า
I never should have.
รอ The Last of Us ภาคสามอยู่เนี่ยว่าเล็บจะเป็นยัง ไง
I'm glad we found you.
จะสวยเปล่า
Let's go.
ไปเถอะ
What's happening?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Wolves?
พวกวูฟเหรอ
All over the island.
มากันเต็มเกาะเลยละ
We'll be okay.
เราไม่เป็นไรหรอก นะ
She protects us.
พระองค์คุ้มครองเรา อยู่
Should we head back for our boat?
เราไม่กลับไปที่เรือหรอกนะ
I hear fighting back there.
ไม่ ฉันได้ยินเสียงคนสู้กัน ทั้งนั้น
I hear fighting everywhere.
ฉันได้ยินเสียงคนสู้กันเต็ม ไปหมดเลย
There are lots of boats in Haven.
ที่เฮเว่นยังมีเรืออีก
That's what I was thinking.
ฉันก็คิดอย่างนั้น
We can cut through Old Town,
เราตัดไปทางเมืองเก่า แล้วกัน
avoid the main roads.
เรื่องถนนหลัก
How far's Haven?
เฮเว่นอยู่ไกลแค่ไหนอะ
Not close,
ไม่ไกล หรอก
but it's our best chance.
แต่ก็เป็น โอกาสสุดท้ายแล้ว
Just keep following us.
ล่ะ
Lead the way.
นำไปเลย นี่มึงวิ่งเร็วสุดแล้วหรอวิ่งให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหม
Everyone's left to fight the wolves.
ทุกคนออกไปสู้กับพวกวูฟหมด ใช่ เดี๋ยวนะในบ้านมีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย โอเค ปั๊บมา ปั๊บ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  โอเคหมดแล้วแหละ รอด้วยอ๋อนั่งยืนรอเลย
How's your arm?
แขนเป็นไงบ้าง
Arm's fine.
แขนไม่เป็นไรหรอกนะ
I'm just tired.
ฉันแค่เหนื่อยนะ
Yara.
ยาร่า
Mom believed with all her heart.
แม่เชื่อหมดทั้งใจ
I know.
ฉันรู้
Then why did this happen to her?
แล้ว ทำเรื่องแบบนี้
Our faith doesn't make us immortal.
ศรัทธา ไม่ได้ทำให้เราเป็นอมตะหรอกนะ
Loss is around every corner.
เราสูญเสียอยู่ตลอดเวลา
She guides us.
พระองค์นำทางเรา โอ้โห เสียงปืนลั่นเต็มถนนไปหมดเลยเว้ย
Let's down the street. Get inside.
เข้าไป
Quickly.
โอเค เปิดประตู เปิดไฟ เราเพิ่งกำจัดพวกบ้านี่ไปตั้งเยอะ เราจะมุ่งมั่นไปที่เมืองหลวง รวมกับทีม แล้วเคลียร์หมู่บ้านนั่นซะ พวกแกทุกคนทางนี้ กลุ่ม ของวูฟคือกลุ่มของแอบบี้นะ
Under the door. Quickly.
แต่ว่าแอบบี้ก่อการกบฏเลยต้องเจอพวกวูฟไม่ได้แล้วตอนนี้
We're leaving so many people behind.
พวกเรากำลังทิ้งทุก คนไว้ที่นี่เราช่วยเขาไม่ได้
We can't help them. I know.
ผมรู้
Stay close to me.
ส่วนยาร่ากับเลฟเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง คือสองคนนี้เขา
Oh, God.
โอ้พระเจ้า
We need to get off the street. Lev.
เลฟ
Abby.
พวกนี้น่าจะยอมแพ้นะ
This way.
สามคนนี้น่าจะยอมแพ้ แล้วก็โดนมาจับ มาเขาเรียกอะไรนะ ประหารตรงกำแพง มองไม่เห็นเลยเว้ย เปิดไฟไม่ได้ด้วย เราจะเจอกับกลุ่มของไอแซคที่ไหน อาจจากหอส่งสัญญาณวิทยุเก่านะ ได้รับข้อความมาจากเมือง พวกนั้นตั้งรับหน่วยอัลฟาอยู่ เราโจมตีพวกมันไม่ได้ ไม่ให้ตั้งตัวเลยแล้วกัน อืม ทั้งหมดนี้จะจบอีกไม่นานแล้วเหรอพวก ไปเถอะ อันนี้พวก ทหารคุยกัน
Can we get away from these guys?
เรานี่จะค้นพวกนี้ไปได้ไหม
Yeah.
ได้
We're going a different way.
เราจะไปทางหนึ่ง
The alley across the street. Go.
ทางตรอกฝั่งตรงข้าม ไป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 
Crawl under the truck.
ผ่านเข้าไป หมอบลง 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 มันวิ่งเร็วได้แค่นี้อ่ะท่านผู้ชม
Abby,
โอ้ แอบ บี้
I need your help.
มาช่วยเราหน่อย โอเค ได้เลย ตอนนี้แบบเรากำลังจิ้นสองคนนี้มากเลยว่าจะได้เป็นแฟนกันนะ
Come on.
<laughs>
Are the wolves still nearby?
ยังมีพวกวูฟอยู่ใกล้ๆระวังด้วย
I don't know.
ไม่รู้สิ
Just keep going.
ไปต่อเถอะ
Yara.
เดี๋ยวนะ อ้าวไม่ช่วยเราเหรอ
This way.
ทางนี้ ได้ตัวแล้ว ยาร่า แอบบี้เหรอ เออเออ เออเออ เออ ยาร่า อ้าวชิบหายยาร่าตาย
Yara, please!
เสียงปืนเร็วเข้าทางนี้ ไม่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 ไป เราต้องไปแล้วปล่อยผม
Stay back! Drop it!
ถอยไปและทิ้งปืน บ้าเอ้ยนั่นแอบบี้อ่ะ ฉันบอกให้ถอย หยุด
Isaac.
ไอแซค ไอแซคเป็นหัวหน้าแอบบี้ ฮะ
The hell are you doing?
นี่เธอกำลังทำอะไรอยู่
I need you to hear me out.
ฉันอยากให้คุณฟังก่อน
What's that behind you?
ข้างหลังเธอนั่นอะไร
He saved my life.
เขาช่วยชีวิตฉัน
Move out of the way. We'll deal with you back home.
หลีก ไป เดี๋ยวนี้
He's not one of them, please.
เขาไม่ใช่พวกนั้นขอร้องแอบ บี้ถอย
God damn it, he's just a kid!
พับผ่าสิที่มันแค่แค่เด็กอ่ะ
You have three seconds
เธอมีเวลา ถ
to get away from
อยสามวินาที
One,
You really gonna shoot me?
หนึ่ง คุณจะยิงฉันจริงๆเหรอ
two.
สอ ง
I'm not fucking moving.
ฉันไม่ไปทั้งไหนทั้งนั้นอ่ะ อ้าว โอ้โหยาล่าโอ้โหโอ้โหเละเละเละ เดี๋ยวปล่อยให้มันหนีไม่ได้ เดี๋ยวเข้า ไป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  ไปละบ๊ายบายครับ
Lev, we need to move.
เลฟเราต้องไปแล้ว
She's gone.
เธอตายแล้ว
Oh my God, she's gone.
พระเจ้าเธอตายแล้ว
Come on. Those are your fucking people.
เลฟไม่ เอานะ พวกนั้นเป็นพวกเดียวกับคุณเฮ้ยนายต่างหากที่เป็นพวกฉัน
You're my people. Listen to me.
ฟังนะ
We're gonna have to fight to get out of this, okay?
พวกเราต้องกัดฟันสู้และหนีออกไปจากที่
And I need you to show us to those boats.
นี่ นายต้องพาฉันไปที่เรือนั่น
We don't let anybody stop us.
เราจะไม่ยอมให้ใครหยุดเราได้โอเคไหม
Okay.
โอเค
Okay.
โอเค
Follow me.
งั้นไป ไปไหนล่ะ เล็บนายต้องนำแล้วล่ะฉันไม่รู้สถานที่เพราะมันไม่ใช่ถิ่นของฉัน
Grab what you can.
เก็บของได้จากที่นี่ ผมมีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว
Everything I need.
เออได้ งั้นก็ไม่ต้องเก็บ ไปมีของแค่เนี้ย แล้วเราจะไปทางไหนวะเนี่ยทางนู้นเหรอ อ้าวบันเทิงแล้วแอบบี้ เรียบร้อยสอง เจอมันแล้ว บึ้ม บึ้ม เรียบร้อย บึ้ม เออ เละเป็นโจ๊ก เหนื่อย เหนื่อย ไปตัวฝั่งนู้นใช่ไหม บึ้ม ตายเปล่า เปล่ารอซ้ำรอซ้ำ ไม่ต้องรอละซ้ำเลย เจอตัวมันไหม มันอยู่ที่นี่กับไอเดสกานั่นน่ะ อย่าบังสิเล็บ เฮ้ยบันเทิงแล้ว ไม่โดนไม่โดนโดนแล้วโดนแล้ว อืม มีคนเดียวหรือไงเรา เล็บถอย ตายแล้ว เราอาจจะตายแล้ว โอเคไหม ซ้ำซ้ำต้องซ้ำต้องซ้ำ เฮ้ยอะไรแวบๆ อย่าแวบไปแวบมาอย่างนี้สิเล็บ หมดยังวะ นี่หมดข้างบน อืม ข้างบนตัวหนึ่ง ปุ้ม ตายไหม ถามก่อนเพื่อความแน่ใจ ไหนอีก จำได้ว่ามันอยู่ข้างบนอีกตัวนึงนี่หว่านั่นไง ทางขึ้นอยู่ตรงไหนอะ ตรงโน้น
Got her! Oh, fuck!
เฮ้ย เออโดนแล้วหนึ่งเม็ดโอ้ยไหนละอยู่ นู่น
I got her! Son of a bitch! Stop them!
โป้งเอ้าติดไอ้นั่นโอ้ยเต็มเต็มเกือบชอบปลาขึ้นบนนะคุณนะเอา Merry Christmas Merry Christmas มันเด้งออกหมดเลยว่ะ
Take them down! Look alive! Holy shit!
เอาระเบิดโดนเราเหรอให้มันหมอบก่อนหมอบสิ
They got away! Track them down!
อืมอืมไม่หมอบเหรอไม่หมอบเหรอมาอีกเหรอทางไหนเล็บอยู่ไหนเอาอยู่นู่นมายังยังไม่มาอืมเรียบร้อยอะไรอ่ะเขาเรียกระเบิดชิ่งเขาเรียกระเบิดชิ่งเพื่อนตายเปล่าเรียบร้อยดิเละเป็นโจ๊ก
You still with me?
ยังอยู่กับฉันไหมเล็บอยู่โอเคเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้โอเคทางขึ้นมันอยู่ไหนหมดวะนี่ไงน่าจะขึ้นตรงนี้ได้เก็บ เก็บเก็บเก็บรอเดี๋ยวนะ
Hold on a sec. I'll keep eyes.
ผมดูทางออกให้เออสมควรอยู่ตรงไหนแล้วทางออกหาทางออกเดี๋ยวนี้เลยเล็บนั่นปะ อันนี้ก็เปียกชันเหลือเกิน ได้ปะเนี่ย ไม่ได้ เอ้าได้ว่ะ
Cover me.
Yeah.
คุ้มกันฉันด้วย
I got it.
Go. Abby.
โอเค
Killed those wolves.
คุณค่าพวกวูฟอะ
It doesn't matter.
ไม่สำคัญ แล้ว
We're getting off this island.
เราจะออกเกาะนี่กัน
Which way?
ทางไหน
There's a radio station up ahead.
มี สถานีที่วิทยุอยู่ข้างหน้า
We're gonna cut through.
เราจะตัดผ่านที่นั่น
Lev,
เอาล่ะเรียกมา
get the ladder for me.
เอาบันไดลงมา ลงแค่นี้ บันไดมันสั้นอย่างวะ
How far is this Haven place from here?
เฮเว่นอยู่ห่างอีกไม่ไกลฮะใช่ไหม
Still got a ways to go.
ก็ไกลหน่อยนะ
In here.
ในนี้ โอเค เก็บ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 ไปนำไป
Through here.
ผ่านตรงนี้ไป โอ้ มหา สงคราม
Oh my God.
มีพระเจ้า
Is that Haven?
นั่นเฮเว่นใช่ไหมใช่
Yeah.
ฮะ
What's left of it.
เหลือแต่ซาก
Lev,
เล็บ
where are the boats?
เรืออยู่ที่ไหน
Um, on the docks.
เอ่อ ที่ท่าเรือน่ะ
Past the fires.
ผ่านกองไฟนี่ไป ฮะ
Then we better get down there before they're all gone,
จากนั้น เราก็น่าจะลงไปที่นั่นก่อนที่เรือจะจม
right?
ใช่
Yes.
We're not dying on this island.
เราจะ ไม่ตายที่เกาะนี้แน่เลย
I know.
ผมรู้
Let's get down there.
ลงไปข้างล่างนั่นกันเถอะ โอเคครับสำหรับ The Last of Us สอง ใน part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ